สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับผมช่างตั้มนะครับที่ วงเวียนพระราม 5นะครับหมู่บ้านวิตต้านะครับผม ก็เคสนี้เป็นเคสประตู บานเสียมนะครับผมปิดเปิดด้วยรีโมทคอนโทรลอัตโนมัตินะครับผมนะครับก็หลายๆคลิปก็ ผมก็ยังไม่เคยมารีวิว บานประตูทรง4ทับนะครับผมอันนี้เป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับผมแล้วก็ ส่วนใหญ่ทาวน์โฮมนะครับ จะไม่มีพื้นที่นะครับสำหรับทำเป็นบานเลื่อนนะครับก็จะเป็นแค่บานพับนะครับผมเมื่อก่อนลูกค้าใช้เป็นงานเหล็กนะครับเดี๋ยวตากล้องเชิญดูตรงนี้นิดนึงเมื่อก่อนเป็นบานเหล็กแบบนี้นะครับเป็นบานเหล็กตอนนี้อย่างที่ผมบอกแล้วครับบางทีงานเหล็กมันมีอายุการใช้งานนะครับก็ใช้ได้สักประมาณ 5-6 ปีนะครับแล้วก็มีเรื่องสนิมผุพังนะครับไปตามอายุการเวลานะครับผมแล้วก็เหล็กสมัยนี้ก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงเหมือนสมัยก่อนนะครับแล้วก็การที่จะทาสีนู่นนี่นั่นมันก็มีอายุการใช้งานนะครับผม ลูกค้าก็ได้มาทำการเปลี่ยนนะครับเพื่อใช้อยากใช้แบบยาวๆทนๆเลยนะครับก็เลยมาปรึกษาหารือกับผมช่างตั้มนะครับให้ออกแบบอยากได้ประตูที่สวยนะครับแล้วก็มิดชิดเป็นฟาร์มส่วนตัวนะครับต้องทำยังไงนะครับผมก็เลยต้องมาแนะนำตัวนี้นะครับเป็นสแตนเลสล้วน เกรด304นะครับ ความกว้างอยู่ที่5เมตรความสูงอยู่ที่170เซนติเมตรนะครับตัวนี้ไม่มีลูกล้อนะครับผมนะครับก็มีลูกล้ออยู่ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็ฝังราง ไปที่พื้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็บานนี้ก็จะมีประตูเล็กปิดเปิดปิดในตัวนะครับผม อุปกรณ์ที่เราใช้กันก็จะเป็น2นิ้วคูณ1นิ้วนะครับความหนาอยู่ที่ 1.2 มิลแล้วก็สลับด้วยเส้นซอย6หุนเหลี่ยมช่องไฟประมาณ1เซน นะครับเพื่อเป็นฟาร์มส่วนตัวนะครับผมอยากมิดชิดก็ต้องเป็นทรงนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ใช้โดยที่ว่า ไม่ต้องดูแลรักษาเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นสแตนเลส mirror นะครับชนิดเงานะครับจะไม่ได้เป็นชนิดด้านขนแมวนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาชมความนิ่มนวลกับมอเตอร์อัตโนมัติแขนชักแล้วนะครับ นี่นะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการ จะเข้าช่องนี้นะครับก็เข้าช่องนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยครับจะนิ่มนวลมากเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ อันนี้เราจะเปิดฝั่งเดียวก่อนนะครับเปิดฝั่งเดียวก่อนนะครับ อันนี้เรากดหยุด แล้วก็กดปิด นะครับ เราเลือกได้นะครับว่าเราอยากได้เนื้อที่ประมาณไหนนะครับแล้วก็ทำการด้วยปุ่มสีแดงกับสีเขียวนะครับผม อันนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาเจาะเลยนะครับเจาะด้านในเลยตัวนี้นะครับจะเป็นสแตนเลส2x1นะครับผมตัวนี้จะทำเป็น2พับนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวเรามาชมด้านในครับ นี่นะครับ เราไปชมความลื่นความนิ่มนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเพลา6 หุนนะครับเป็นเพลา6 หุนนะครับ นี่มีเซ็นเซอร์อยู่
มีเซ็นเซอร์
เดี๋ยวเรามาเจาะข้างในบ้านกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเพลา ใช้6 หุนนะครับตัวนี้ก็เป็นกรอบเฟรม2x2นะครับความหนาอยู่ที่ 1.5 เมตรตัวนี้ก็จะเป็นลูกบูทนิ้วครึ่งตัวนี้เราก็จะเสริมแบนนะครับแบน2 นิ้วนะครับเพื่อเพิ่มความหนาให้เนื้อของสแตนเลสนะครับเวลาเราเชื่อม บูทหรือบานพับเข้าไปนะครับ มันจะได้เวลาเราใช้งานอ่ะมันจะได้ไม่ฉีกนะครับเราต้องเพิ่มความหนาให้สแตนเลสไปด้วยนะครับตัวนี้ก็ใส่แบน3 มิล 3 มิลนะครับเชื่อม เป็นเกล็ดปลานะครับเล็กๆให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่เคยรีวิวไปหลายๆคลิปก็คือ งานร้านน้องสาวสแตนเลสช่างตั้มนะครับก็ยังรักษามาตรฐานไว้เหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นรอยเชื่อมเก็บงานนะครับ เก็บงานอะไรต่างๆนะครับเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับเราจะเน้นเป็นพิเศษให้ลูกค้าเลยนะครับเราจะใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างนะครับเนี่ยตัวนี้เราก็เชื่อมเป็น ตากล้องเชิญมาดูตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้เราจะเสริมแบนนะครับเพื่อว่าเพิ่มความหนาให้ท่อนะครับเวลาเราเนี่ยปิดเปิด เนี่ยเวลาเราปิดเปิดอ่ะบูทมันมีขยับนะครับเราจะไม่ให้ตัวนี้ฉีกขาดนะครับผมนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจ จะเป็นกุญแจเขาไฟประตูเล็กนะครับก็สไตล์ร้านน้องสาวสแตนเลสก็เป็นโซเล็กนะครับจะมีแถมฟรีให้ลูกค้า5 ดอกนะครับไม่ต้องไปปั๊มเพิ่มนะครับผมนะฮะก็ตัวนี้เนื่องจาก เราใช้รถจอดอยู่ข้างในบ้านครับเราไม่สามารถเปิดเข้ามาด้านในได้นะครับเราก็ต้องเปิดออกด้านนอกเพราะว่าถ้าเปิดด้านในนะครับเดี๋ยวประตูจะตีหน้ารถเรานะครับผมก็เลยออกแบบให้ลูกค้าครับใช้วิธีเปิดออกด้านนอกนะครับผมตัวนี้ มีประตูเล็กนี้ ใช้สำหรับเวลาไฟดับนะครับเวลาไฟดับเวลาเพราะมอเตอร์ตัวนี้มันไม่มีแบตสำรองนะครับเราต้องเลือกใช้เป็นประตูเล็กในตัวเวลาเราเข้าบ้านมาเวลาไฟดับ เราเปิดด้วยรีโมทไม่ได้เราก็จะเข้าทำการเข้าประตูเล็กตรงนี้นะครับเข้าประตูเล็กตรงนี้นะครับแต่ตากล้องเชิญนอกบ้านครับเราจะเข้าทางประตูเล็กแล้วเราก็เข้าไปปลดล็อกแมนนวลด้านในบ้านครับเราก็ใช้แมนนวลด้วยมือนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็ เราจะสาธิตวิธีปิดนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้จะนิ่มมากนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมใช้อยู่ครับมอเตอร์ยี่ห้อนี้นะครับผมรุ่นนี้ นะครับ นี่นะครับ นิ่มนวลมากครับผม นะครับ ก็ตัวนี้ก็เราก็จะทำการนะครับ วิธียึดของเราก็จะ ยึดสกัดฝัง flat bar นะครับ flat bar เป็นแบนครับ ยึดสกัดเข้าไปในปูนนะครับ แล้วเราก็เชื่อมออกมาครับ เราจะไม่ใช้วิธียึดปุ๊กนะครับ เพราะยึดปุ๊กเนี่ย โอกาสที่ประตูจะตกรางหรือว่าจะทรุดมีได้ 100% ครับ เราใช้วิธียึด flat bar เข้าไปแล้วเราเชื่อมบูทตัวนี้ออกมาเลยนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับผมนะครับ ส่วนเพลารางต่างๆ เราใช้เป็น6หุ่นครับ เป็นเส้นใหญ่ให้ลูกค้าเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็นป้ายบ้านเลขที่นะครับ ก็ เป็น FC นะครับของร้านน้องสาวสแตนเลสช่างตั้มก็จัดการทำการแถมให้นะครับผมนะครับ ช่วงนี้ยังจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับผม ก็สำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหาประตูสแตนเลสนะครับ แล้วก็บางที อยากจะทำแต่คิดอะไรไม่ออกนึกแบบไม่ออกก็ให้โทรหาช่างตั้มนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปทำการออกแบบดีไซน์ให้ลูกค้านะครับ จากที่ว่า ทำไม่ได้ถ้าช่างตั้มเข้าไปทุกอย่างตอบโจทย์ได้ทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับหลาย ๆ คลิปก็ยังไม่เคยเจอประตูทรงนี้นะครับผมแต่ผมก็ ขอให้ลูกค้าบอกผมอย่างเดียวนะครับ ว่าอยากได้แบบนี้ทรงนี้ปิดเปิดแบบนี้ แต่เนื้อที่จำกัดทำยังไงนะครับ ผมก็ ให้โทรมาหาช่างตั้มนะครับ แล้วก็ add ไลน์โทร add ไลน์คุยกันทางไลน์ก็ได้นะครับ ผมแล้วก็ ถ้าส่งรูปผ่านไลน์นะครับ คุยกันในไลน์แล้วก็ถ้ายังไม่เข้าใจไม่โอเค ก็เดี๋ยวโทรหาแล้วเดี๋ยวไปดูหน้างานให้นะครับ แล้วก็ไปออกแบบดีไซน์นะครับว่าถ้าบานเลื่อนโค้งเข้าข้างบ้านไม่ได้ ก็ต้องเป็นบานพับ ติดรีโมทเป็นสีพับ หรือว่าต้องเป็นบานเลื่อนสลับ 2-3 รางอะไรทำนองนี้นะครับ ผมทำได้ออกแบบให้ลูกค้าได้ทุกอย่างครับ เพราะว่าผมเนรมิตมาให้ลูกค้าทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องงานประตูเนี่ยมันเป็นวิชาเอกของผมเลยนะครับ รับรองได้ถ้าลูกค้าใช้บริการ กับทางร้านน้องสาวสแตนเลสกับช่างตั้มจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับประตูกับงบประมาณที่ลูกค้ามาจ้างทางร้านน้องสาวสแตนเลสให้ช่างตั้ม ดูแลนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ที่วงเวียนพระราม 5นะครับ ก็ผมก็จะขอจบรีวิวกับประตูสีพับ เปิดปิดด้วยอัตโนมัตินะครับ กับลายตัวนี้เขาเรียกว่าลายบังกรอบนะครับ ผมจะเป็น modern นะครับ เราจะไม่เห็นกรอบนะครับ เราก็จะเป็นบังทั้งหมดนะครับ ผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC พ่อแม่พี่น้องนะครับที่สนับสนุนช่างตั้มทีมงานร้านน้องสาวสแตนเลสมาตลอดนะครับ ก็ขอจบรีวิวสั้นไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับสวัสดีครับ